พยายามภาวนาพุทโธไว้เสมอ ให้มีการทรงตัว อย่าลืมนะว่าอารมณ์จิตมันมีสองอย่างอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิด อันดับแรกอารมณ์ทรงตัวก่อน ก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง สำหรับท่านที่ได้เปรียบคือท่านที่ได้มโนมยิทธินั่นคืออภิญญา ให้เขาเห็นทั้งสวรรค์เห็นทั้งพรหมโลกเห็นทั้งนรกเห็นทั้งนิพพานเห็นแล้วไปถึงแล้ว ถ้าไม่ลืมไม่ทิ้งเสียก็ไปนิพพานได้แน่ ถ้าท่านที่ยังไม่ได้อันดับแรกก็ตั้งต้นสวรรค์ไว้ก่อน พยายามน้อยที่สุดเราตายคราวนี้เราต้องไปสวรรค์ ถ้ากำลังของเราดีเราจะไปพรหมโลก ถ้าเรากำลังดีมากยิ่งขึ้นเราจะไปนิพพาน นี่ท่านนี่เจ้ากำลังยังอ่อนนะ คนที่มีความเข้มข้นแล้วคิดอย่างเดียวคือนิพพานอย่างเดียว ไม่ต้องการจะไปไหนอีก มองโลกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เทวดากับพรหมก็มีแต่ความสุขแต่ว่าสุขไม่นาน หมดบุญสามบารมีก็กลับไปเกิดใหม่ แล้ววิธีที่จะจิตทรงตัวเป็นยังไง เมื่อคืนไม่ได้พูดแล้วว่าก่อนจะนอน ก่อนจะหลับ เมื่อศีรษะถึงหมอน ให้ภาวนาว่าพุทโธ ตั้งใจนึกถึงพระเจ้าด้วยความเคารพ จะภาวนานนานหรือไม่นานอย่าจะบังคับบางคนบอกภาวนาเดี๋ยวเดียวก็หลับ บางทีสองสามครั้งก็หลับเสียดายได้เกินน้อยเกินไปอันนี้ไม่ถูก ถ้าภาวนาน้อยแล้วก็หลับยิ่งดีใหญ่ พุทไม่ทันโทหลับยิ่งดีมากที่สุด เพราะอะไรไหม เพราะว่าคนที่จะหลับได้จิตต้องสงบถึงปฐมฌานอย่างน้อย ถ้าจิตไม่ถึงฌานจะหลับไม่ได้ แม้แต่คนที่ไม่เคยเจริญกรรมฐานก็เหมือนกัน จะนึกว่าฌานเป็นของหนักมาจากไหนความจริงมันมีอยู่แล้วทุกคน อารมณ์เราสงบเราจึงหลับ ถ้าสงบน้อยมันก็ไม่หลับต้องสงบถึงฌานอย่างน้อยปฐมฌานเป็นต้น ทีนี้ถ้าเราภาวนาไป เมื่อภาวนาไปถ้าจิตถึงฌานปั๊บจะตัดหลับทันที ในขณะหลับอยู่กี่ชั่วโมง เขาจะถือว่าจิตทรงฌานตลอดเวลา ถ้าตายเวลานั้นจะไปตามกำลังของฌาน แล้วเมื่อตื่นใหม่ๆก็สังเกตตัวเอง ว่าตื่นมันแล้วมันภาวนาหรือเปล่า ถ้าต้องบังคับให้ภาวนา ก็แสดงว่าก่อนจะหลับ จิตจะเข้าถึงปฐมฌานหยาบ ถ้าตื่นมาเต็มที่แล้วภาวนาเอง โดยไม่ต้องบังคับ ก็แสดงว่าก่อนจะหลับจิตจะเข้าถึงฌานอย่างกลาง ตอนนี้พอขึ้นหลับขึ้นตื่นมันตื่นยังไม่สนิทมาสตาร์ทขึ้นมาเองภาวนามาเองเลยอย่างนี้เข้าถึงฌานละเอียด แต่ได้ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนทั้งถ้าถึงเวลานั้นถ้าเราไม่ได้ภาวนาเรารำคาญใจต้องภาวนา ก่อนจะหลับต้องภาวนา ใจบังคับเอง ตื่นใหม่ๆต้องภาวนานานหรือไม่นานไม่มีความสำคัญ ในเวลาอย่าตั้ง ให้ภาวนาด้วยความเต็มใจก็แล้วกัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน ถ้าจิตมีกำลังทรงฌานแบบนี้ ก่อนที่เราจะตายถึงแม้ทุกเวทนาจะมากเพียงใดก็ตาม อย่างน้อยที่สุดมันจะทรงอยู่ขั้นอุปจารสมาธิเป็นอย่างน้อย คือไม่เต็มกำลังของฌาน ก็เฉียดฌาน ถ้าจิตทรงอยู่ในอารมณ์เฉียดฌานอย่างนี้ท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ไปที่เกิด จะเกิดสวรรค์ชั้นไหนก็ได้ตามชอบใจ ถ้าบังเอิญจิตขณะนั้นเป็นฌาน ก็ไปพรหมโลก นี่เป็นว่าถ้าทุกคน สามารถใช้จิตทรงฌานมันเล็กละน้อย ก่อนจะหลับภาวนายันหลับ ตื่นขึ้นมาภาวนาสักหน่อยหนึ่ง จนกระทั่งทุกวันถ้าก่อนจะหลับถ้าไม่ได้ภาวนาจิตมีความรำคาญ ต้องการภาวนาก็ภาวนาไป แต่การภาวนาก็จงอย่าคิดว่าเราต้องใช้ในเวลา5 นาที10 นาทีอันนี้ไม่ถูก แล้วก็อย่าไปเกณฑ์ให้การหลับเกิดขึ้น มันจะหลับหรือไม่หลับเป็นเรื่องของร่างกายเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าภาวนาไปจะ 2-3 ครั้งมันหลับก็ช่างไปดีถึงฌาน บาหรือว่าภาวนาพุทธไม่ทันจะโทหลับก็ยิ่งดีใหญ่ แต่นึกว่าจะภาวนาไม่ทันเวลาเลยหลับยิ่งดีใหญ่จิตเข้าฌานเร็วเข้าฌานเร็วนี่เป็นของดีและเวลาตื่นใหม่ๆก็อย่าลืมภาวนาพุทโธอีก พอเวลาสมควรไม่ต้องมากนักไม่ต้องไปตั้งเวลาครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงไม่มีความจำเป็น เอาแค่จิตสบายหรือวาระจะมาถึงจะต้องทำงาน แล้วก็เลิกภาวนาไปทำงานต่อไป โครงความว่าแค่พุทโธเท่านี้ก็ดีแล้วนะ ดีไหม ถ้าใครนับถือพุทโธจริงๆเอาอย่างจริงๆอย่างแก่นเลยนะ เป็นพระโสดาบัน เป็นได้ไงไหม เอาอย่างแก่นหมายความพระพุทโธที่หมายถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยพระธรรม พระพุทธเจ้าปฏิบัติตามธรรมจึงเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าพระสงฆ์จะมีขึ้นมาได้อาศัยพระธรรม เพราะการฟังธรรมยังมีพระสงฆ์ฉะนั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวถือว่านึกถึงพระพุทธเจ้าโดยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย ครบไตรสรณาคม